สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าขบคิดจากสมัยพุทธกาลมาคุยกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
มาจากกรุงกบิลพัสดุกเลยค่ะ เป็นเรื่องของเจ้าชายศากยะท่านหนึ่ง ชื่อสรกานิ
อ๋อ ครับผม
คือที่รู้ๆกันเนี่ยท่านชอบดื่มสุราเป็นประจำเลย หรือที่สมัยก่อนเรียกว่าเสวยน้ำจัณฑ์นะคะ
ครับ ก็คือดื่มเหล้าเป็นนิสัยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอท่านสิ้นพระชนมานาไปเนี่ย พระพุทธเจ้ากลับตรัสพยากรณ์ว่า ท่านได้เป็นพระโสดาบัน
อืม พระโสดาบันนี่คือผู้ที่เอ่อไม่ตกต่ำแล้วนะครับ จะไม่ไปเกิดในอบายภูมิ แล้วก็จะตรัสรู้แน่นอนในอนาคต
นั่นนะสิคะ เรื่องนี้ก็เลยเอ่อสร้างความประหลาดใจแล้วก็ความสงสัยมากๆในหมู่พระญาติของท่าน
ครับผม ได้ยินว่าเหล่าเจ้าศากยานี่ถึงกับวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถึงกับพูดกันว่า โอ้โห นี่มันน่าอัศจรรย์จริงๆ ไม่เคยมีมาก่อนเลย อะไรแบบนี้
ครับ
แล้วก็มีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ ถ้าขนาดเจ้าสรกานิยังเป็นพระโสดาบันได้ แล้วพวกเราล่ะ จะเป็นไม่ได้เชียวหรือ
เพราะในมุมมองของพวกท่านเหล่านั้น เจ้าสุรกานิตดูเหมือนจะไม่ได้ปฏิบัติตัวเคร่งครัดเท่าไหร่
ใช่ค่ะ คือมองว่าท่านทุรพลด้วยสิกขา หรือว่าหย่อนยานในข้อปฏิบัติ
ครับ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วความศรัทธากับการปฏิบัติที่เราเห็นเห็นกันภายนอกเนี่ย เอ่อ มันสัมพันธ์กันยังไง
แล้วอะไรคือปัจจัยตัดสินจริงๆในการบรรลุธรรมขั้นต้น แม้ในคนที่ดูเหมือนจะมีข้อบกพร่องอย่างนี้
วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับ จากหลักฐานคือสรกานิสูตรในพระไตรปิฎก แล้วก็จากหนังสือธรรมนำออกจากทุกข์ด้วยครับ
ค่ะคำถามนี้น่าสนใจจริงๆนะคะ เพราะมันก็ท้าทายความเข้าใจของเราเหมือนกัน
ครับ เรื่องก็ดำเนินไปว่าเจ้ามหานามะซึ่งเป็นพระญาติผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นผู้นำท่านหนึ่งของศากยะเนี่ย ท่านก็เลยรวบรวมความสงสัยคำวิจารณ์ต่างๆเนี่ยไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย
ค่ะ แล้วพระพุทธองค์ทรงตอบว่ายังไงบ้างคะ
พระองค์ก็ทรงให้คำตอบที่เป็นหลักการสำคัญเลยครับ ท่านตรัสว่าอุบาสกคนไหนก็ตามที่ถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอย่างมั่นคง
ที่เรียกว่ามีสรณะที่มั่นคง
ใช่ครับ คือเลื่อมใสอย่างยิ่งโดยส่วนเดียว หรือว่าเลื่อมใสแบบไม่หวั่นไหวเลยตลอดชีวิตของเขาเนี่ย คนแบบนั้นน่ะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปเกิดในภพภูมิที่เลวร้าย หรือที่เรียกว่าวินิบาต
วินิบาตก็คือพวกอบายภูมิทุคตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พระองค์ก็ทรงยืนยันว่าเจ้าสรการนี้เนี่ยแหละคือบุคคลประเภทนั้น คือเป็นผู้ที่ยึดมั่นในพระรัตนตรัยมาตลอดจริงๆ
อ๋อหมายความว่าแค่มีศรัทธาที่มั่นคงมากๆในพระรัตนตรัยก็เป็นเหมือนหลักประกันแล้ว
ประมาณนั้นครับ แต่ก็อาจจะมีคนสงสัยต่อว่าอ้าวแล้วการกระทำอื่นๆที่อาจจะดูเอ่อบกพร่องล่ะ อย่างกรณีเจ้าสรการนี้ที่ดื่มสุรา
ใช่ค่ะตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ
พระพุทธองค์ก็ทรงอธิบายเพิ่มครับถึงระดับของผู้ที่พ้นจากอบายภูมิได้ ซึ่งจริงๆมีหลายระดับนะ ตามกำลังปัญญา ความหลุดพ้นหรือวิมุตติที่ต่างกันไป
ค่ะ
จะมีตั้งแต่ระดับสูงสุดคือพระอรหันต์ รองลงมาก็พระอนาคามี พระสกทาคามี แล้วก็มาถึงระดับที่เอ่อเป็นประเด็นของเราคือพระโสดาบัน ซึ่งเป็นระดับของเจ้าสรากานีเอง
ค่ะ ระดับพระโสดาบันนี้เป็นยังไงคะ ตามที่พระองค์ตรัส
พระองค์ตรัสว่าแม้บุคคลนั้นจะไม่ได้มีปัญญาเฉียบแหลมมาก หรือว่าไม่ได้ประกอบด้วยวิมุตติเต็มที่เหมือนระดับสูงๆขึ้นไป แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเขาได้ละสังโยชน์หรือกิเลสเครื่องผูกมัดสามประการแรกได้แล้ว
สังโยชน์สามข้อแรกมีอะไรบ้างนะคะ
ก็คือข้อแรกสักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ามีตัวตนจริงๆจังๆ ข้อสองวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอน และข้อสามสีลัพพตปรามาสคือการยึดมั่นในข้อปฏิบัติแบบผิดๆแบบงมงาย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือการเป็นโสดาบันเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่คือการก้าวข้ามเหมือนธรณีประตูสำคัญสามข้อนี้ทางความคิดไปแล้ว
ใช่ครับ การละสามข้อนี้ได้ก็เพียงพอที่จะปิดประตูไปสู่อบายภูมิ แล้วก็รับประกันการตรัสรู้ในอนาคตแน่นอน
แสดงว่าศรัทธาที่ไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นพลังสำคัญจริงๆนะคะ
ครับผม
แต่ว่ามันมีอีกจุดหนึ่งใช่ไหมคะที่เหมือนเป็นจุดคลี่คลายข้อสงสัยของพวกเจ้าศากยะได้แบบเด็ดขาดเลย
มีครับ อันนี้สำคัญมาก พระพุทธเจ้าตรัสเสริมขึ้นมาว่า จะกล่าวไปใหญ่ถึงเจ้าสรกานิศากยะ
ค่ะ
เจ้าสรกานิศากยะสมาทานสิกขาในเวลาสิ้นพระชน
โอ้โห สมาทานสิกขาตอนจะสิ้นพระชน หมายถึงการตั้งใจรับเอาข้อปฏิบัติหรือศีลในวาระสุดท้ายของชีวิตเหรอคะ
ใช่เลยครับ นี่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญที่ไขความลับทั้งหมดเลย
แล้วมันมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ การตั้งใจในวาระสุดท้ายเนี่ย
สำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าแม้ในชีวิตปกติอาจจะมีบางช่วงที่เอ่อทำได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือดูหย่อนยานไปบ้าง แต่ว่าจิตสุดท้ายหรือเจตนาสุดท้ายที่แน่วแน่มากๆ ที่จะรับเอาข้อปฏิบัติหรือศีลในขณะที่รู้ดูว่าใกล้จะตายเนี่ยมันมีพลังมหาศาลมากครับ สามารถเปลี่ยนทิศทางของจิตหลังความตายได้เลย
อืม
ส่งผลให้ไปสู่สุคติ หรือแม้กระทั่งบรรลุธรรมขั้นต้นอย่างพระโสดาบันได้เลยซึ่งอันนี้มันบ่งบอกถึงความตั้งใจจริง และก็ความเข้าใจในหลักธรรมในท้ายที่สุดนะครับ
โอ้โห เรื่องนี้ให้บทเรียนที่แบบทรงพลังมากๆเลยนะคะ มันทำให้เห็นเลยว่าพลังของศรัทธาที่มั่นคงในพระรัตนตรัยนี่ยิ่งใหญ่จริงๆ
ครับผม
แล้วก็ยังให้ความหวังด้วยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้เสมอจริงๆ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน หรือแม้กระทั่งในลมหายใจสุดท้าย
ถูกต้องเลยครับ มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนเหมือนกันนะว่า การที่เรามองคนหรือตัดสินคนจากพฤติกรรมภายนอกที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย
ค่ะ อาจจะผิวเผินไป
อาจจะยังไม่ใช่ภาพทั้งหมดเสมอไปนะครับศรัทธาที่อยู่ข้างในลึกๆที่มั่นคงเนี่ยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อเจตนาและการกระทำในวาระสุดท้ายของชีวิต มันมีน้ำหนัก มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อจุดหมายปลายทางหรือคติภพของคนคนนั้นจริงๆ
ค่ะ
หรือบางทีเราอาจจะตั้งคำถามต่อไปก็ได้ว่า อะไรคือพลังที่แท้จริงของจิตสุดท้ายกันแน่ ที่มันสามารถจะพลิกผัน หรือเปลี่ยนแปลงเส้นทางหลังความตายได้ขนาดนั้น น่าคิดนะครับ
น่าคิดมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ
ยินดีครับ